สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับวันนี้มาเสนอนะครับประตูนะครับประตูคู่หน้าของมันก็มีแค่คู่เดียวเนาะNissan silvia s15 นะครับผมเป็นประตู หน้าซ้ายขวานะครับพร้อมกระจกมองข้างเลยนะครับสินค้าเป็นสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้ในไทยนะครับผมเพิ่งเปิดตู้มานะครับ ได้มาคู่หนึ่งนะครับสภาพค่อนข้างสวยเดิม นะครับ มีกระจกมองข้างมาด้วย นะครับอันนี้คู่บานหน้าขวา แผงประตูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันเป็นรอยยกอ่ะมันก็ฉีก คนยกไม่ดี นะครับอุปกรณ์ครบนะครับผม ยางต่างๆก็ยังนิ่มอยู่เนี่ย นี่ฮะคิ้วนอก ก็สวยอยู่ นะครับ กระจกเป็นกระจกธรรมดาไม่ใช่เลนฟ้านะครับ แล้วก็บานหน้าซ้าย สีเดิมบางๆนะฮะ เดี๋ยวจะไปกลับด้านให้ดูนะฮะเดี๋ยวขอยกก่อน อยู่คนเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ดู ด้านหลังนะครับ นะ วันนี้เปิดตู้มาได้มาหลายบานนะครับยังเอากลับไม่หมดเต็มรถก่อน เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ยกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับอันนี้หน้าขวา ผ้าสวยนะครับแต่แผงมีรอยริ้วรอยตามอายุนะ ก็คือไม่ต้องโทษใคร <laughs> ไม่ต้องโทษใครดีกว่า <laughs> น่าเบื่อ นะครับแผงเป็นสีน้ำเงินนะด้านในนะครับอุปกรณ์ครบ นะครับหน้าขวาอุปกรณ์ครบมือเปิดอะไรต่างๆฝาปิดทวิตเตอร์ฝาปิดมุมกระจกครบนะครับ นะสวิตช์กระจกครบนะ ดูแผงนะครับ ผ้าสวยอยู่ แล้วก็ตำหนินะฮะ ก็เป็นเหมือนดอกเห็ดเนี่ย มีขาดบ้างเนี่ย เนี่ย นะครับก็ประมาณนี้ แผงด้านใน ยางครบนะ ยางไม่มีขาดด้วย นี่มีขาดตรงนี้นิดนึงนะ ยางกระจกอ่ะ สวย นะครับก็ประมาณนี้อันนี้หน้าขวา กระจกมองข้างไม่ใช่เลนฟ้านะเลนธรรมดา บานหน้าซ้ายนะครับก็เหมือนกัน นะ ตำหนินี่ขาด เวลายกเนี่ยไม่อยู่กัน นะครับ แต่ผ้าสวย ผ้าสวยเลย ดู ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ไม่มีกรอบ ปิด มาให้ ยางเหมือนกันขาดตรงนี้เหมือนกัน ยางก็ยังนิ่มๆอยู่นะ คู่นี้ 10,000 บาทนะครับผมอุ้ย โดนหัว นะครับคู่นี้ประตูนี้ 10,000 บาทนะฮะ ค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรด้วยส่วนใหญ่ต้องตัดทั้งคันนะอันนี้พวกนี้มันเป็นรื้อของเก่าเก็บนะฮะ ก็มาจากญี่ปุ่นนี่แหละไม่ใช่ในไทยแน่นอน <laughs> ในไทยคงไม่รื้อ S15 อ่ะนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ Purim Pro Shop นะฮะ นะใน TikTok ก็เพิ่มมาด้วยนะครับผมก็ขายใน TikTok ด้วย ไปแล้วนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-076-3232 นะครับติดต่อได้ทุกช่องทางไลน์มาก็ได้นะครับอยากดูรายละเอียด รูปมุมไหนที่ท่านไม่เข้าใจหรือสงสัย แต่ตำหนิผมได้บอกไปหมดแล้วนะครับ โอเคไปแล้วนะครับ Purim Pro Shop ครับขอบคุณมากครับ